นี่ข้างบนเลย สวยมาก
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ มื้อนี้บ่าวโบ้เลาชวนสาวน้ำมาเล่น ห้างเปิดใหม่ ไอ้โบ้ห้างชื่อหยัง เซ็นทรัลปาร์คดุสิต
สวน
สวนอิหยัง ใช้บอกก่อน
ดุสิต สวนดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค
นี่ทุกคนบรรยากาศ
สวนดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค
ว้าว บ่าวโบ้เลาชวนมาเล่นมื้อนี้ ว้าววิวสวยมากทุกคน มากระเป๋าโบ้โซล่า เสียงแคนไม่ลาว เสียงแคนไม่ยาว ไอ้โบ้ <laughs> เสียงข้อยบ่สิบ่มีหรอก ป๊าวิวซะมางามแท้นี่
พรุ่งนี้เขาจะรถไฟเนี่ย
อ้ายถ่ายให้เราแหน่
จะรถไฟแล่นมาจากสถานีนี่
โอ้ โฮ
ศาลาแดงไป
อา
ราชดำริ
อันนี้ผักชีบ่นี่ คือผักชีลาวบ้านเราเลย
ดูแต่ตามืออย่าต้อง ของจะเสีย
บ่แม่นผักชีเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องวิวคืองามแรงพู้น ป๊า
และมันจะงามกว่านี้นะถ้าเราขึ้นไปด้านบน
แม่นบ่ ป๊าเอาอันนั้นเป็นสวนบ่
บนพื้นที่7 ไร่ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าปิด4 ทุ่ม
อันนี้เป็นห้างเปิดใหม่ได้จักเดือนละอ้าย
อันนี้คือเดือนหนึ่งเลยมั้งเดือนหนึ่ง
ข้างล่างคืออิหยังนี่
ก็เป็นใช้งานที่ยังไม่เสร็จนะ
เอ๊ะถ่ายได้แล้วบ่เนาะ
เขาจะทำเป็นชั้นใต้ดินจอดรถจอด
โอ้บ่ๆๆเออจอลงไปคือฮู้กับปูเลยล่ะพี่น้อง มีเทพลีลาเนาะป๊า อืม ต้องแบบ
พร้อมหรือยัง
นี่คือประเทศไทย นี่คือแบงคอก นี่คือประเทศที่หลายๆคนต้องมาดูสิทุกคนที่ดูมีแต่คนสวยๆไอ้โบถ่ายให้แต่เบิ่งแหน่เร็ว
มันจะเสียของเราต้องถ่ายด้านบนลงมามันจะสวยมากว้าวมาก
โอ้เหรอเออๆถ่ายให้แหน่เราสิย่างเข้าไป
ไป
ไอ้โบน่ะเป็นสวนลุมแม่นบ่
นั่นสุดลมพินี
เขา
เฮ้ยขึ้นไปด้านบน
ทางไหนก็ได้เด้อนี่อ๋อ
เราจะขึ้นลิฟต์ไหมหรือว่าจะขึ้นบันไดเลื่อน
แล้วแต่
ไปขึ้นบันไดเลื่อนก่อนจะได้เห็นวิวแบบบันไดสวยมาก
โอ้ อาหารที่ยังบ่ได้เนาะ เจ้าเคยมาจักเทื่อแล้ว
คือน่าจะรอบนี้รอบที่4แล้ว รอบนี้รอบที่4
เข้ามาแอร์เย็นๆเนาะ มันหนาวลงนี่ฝนลง
คือมันจะมีมุมหนึ่งที่เป็นไฮไลท์มากเลยอยากให้น้องน้ำได้เห็น
โอ้โฮงามจังนี่
เหมือนเราอยู่ในวงกลมเลย สวยมาก ปะ โอ้
ไอ้โบ้ เมื่อบ้านข่อยบ่ เมื่อกินพวกข่อยอยู่บ้านบ่
ฮะ มาตรงนี้มาตรงนี้
ใช่ใช่ใช่นะ ก็นี่บ่
มาตรงนี้มาตรงนี้
ตัวไหนตัวไหนมันงาม
เราจะพามาดูตรงนี้ก่อน ไป
ไอ้โบ้แล้วว่าสิพาตลาดไปถ่ายมุมสวยๆ
ไอ้ตรงนี้คือเป็นไฮไลท์เลยสวยมากเลยเนี่ย
อ่า บรรยากาศในห้างทุกคน สวยมาก
ไป น้องน้ำมามุมนี้
สวยมาก ตรงไหนนะ
มุมนี้สวยมาก ไปพอแล้วให้คนอื่นถ่ายบ้าง
สวยค่ะ
ให้คนอื่นถ่ายบ้าง
สวยมากค่ะสวยมาก
เราให้คนอื่นถ่ายบ้าง ไม่เรามองจากมุมนี้ไหมสวยไหม
มันก็งามอะเนาะ เอ๋มาเนาะคนไปถ่ายเนาะ
คนไทยนะ
โอ้ สวยมาก
ไปมันยังมีอีกไฮไลท์ไป
เอาเหรอ
ยังมีอีกอันนี้มันแค่
เออ
มันยังมีอีก
อันนี้นี่แค่อะไรอ่ะไอ้โบยืนอยู่ค่ะ
แค่
เออหล่อหล่อมากเลย งามงามพี่น้องเอ้ย หางเพิ่นน่ะแอร์ก็เย็นๆนะหอมอีกเนาะ คนมาหลายๆพี่น้อง บ่าวบอก ไอ้โบ
มันจะเสียของ นี่มันแค่แบบนี้มัน เดี๋ยวถ่ายหลายคน
<laughs>
เพราะว่า
วิวสวยมากทุกคน
ไม่ถ่าย ไม่ได้ลิขสิทธิ์เลย
อ้าว ป๊าดทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมา โอ้ตกใจเบิด ว้า วิวสวยมากทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมา ดาดฟ้าเนาะ เป็นสวนลอยฟ้าอันนี้บ่เขาเจ้าเอิ้นสวนลอยฟ้า
ตรงนี้เป็นสวนลอยฟ้าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คบนเนื้อที่7 ไร่
งามแฮงเนาะอ้ายบ่รู้เห็นโตเห็นโต
หรือว่าสวนดุสิตอรุณพาร์ค
ไปติสิพาไปสิ
เนี่ยเราจะให้ดูมุมนี้ลองดูมุมนี้นี่ให้ดูนี่คือไฮไลท์ตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยบนสี่แยกศาลาแดงเนี่ยข้างบนก็มีรถไฟฟ้าข้างบนก็มีถนนเนี่ยมีสามชั้นสี่ชั้นและมุมนี้มองไปตรงเนี้ยเห็นรถไฟมาจากสถานีราชดำรินะแล้วจะมาที่สถานีศาลาแดงเนี่ยพี่จะให้เห็นตรงเนี้ยน้อง
จ้ะ เออ
น้ำ อยากให้โตให้เบิ้งตรงนี้นะทายถอดเรื่องเล่าให้
เพื่อนบ้าน
คนฟังเขาได้เบิ้ง
ให้เพื่อนบ้านอีกแล้ว
เพราะว่า ความเจริญของประเทศไทยอ่ะเขาไม่ได้เพิ่งจะมีตั้งแต่เมื่อวานเขาพัฒนามาตั้งแต่บรรพบุรุษเขาแล้ว ประเทศที่บอกว่าประเทศตัวเองเจริญน่ะ เพิ่งมีมากี่ปี
วิวงามแฮงไหมอ้าย ไอ้โบ้วิวสวยแฮง
และอยากจะบอกกันว่าตกเย็นนะตึกเนี้ยเปิดไฟสวยมาก
โอ้ยยามคืนน่ะ
ที่เราเห็นน่ะไม่ใช่ตึกร้างนะ
ทุกคนอยู่แล้ว
ตึกที่
มีแต่คนอยู่เนาะ
เปิดใช้งานนะตึกน่ะ
สวยมากเลย
สวยงาม โคตรสวยงาม
คนก็หลายๆ
อย่างเงี้ย
เป็นสวนแต่ว่ามันงามแฮงเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องขนาดมาถ่ายนี่จุดนี้จุดแรกแล้วก็เลยสิถ่ายย่างลงไปหรือว่าขึ้นเทิง
ยังไงขึ้นไป
รถไฟมาแล้วทุกคน
และนี่คืออีกหนึ่งความเจริญนะฮะพาสาวลาวมาดูความเจริญของประเทศไทยวันนี้อยู่กับสาวน้ำสบายดีน้องลา
สบายดี สบายดี
หลายๆคนอาจจะพูดนะฮะสาวน้ำสาวลาวอินดี้วันนี้มาเบิ่งความเจริญของประเทศไทยมุมนี้เห็นบ่เห็นบ่
เห็นสวยมากรถไฟกำลังมา
งามบ่ ขนาดฝรั่งต่างชาติเขายังตะลึงไม่ต้องน้ำนะ
งามแฮงพี่น้อง วิวสวยสวย
มากตรงนี้
เออผู้ วิวสวยแฮงทุกคนเลย
นี่จะเปิดไฟสวยมาก
ป๊า ป๊าไอ้โบ้คืองามแท้
ตรงนี้ก็จะมองเห็นแยก วิทยุน้องน้ำแยกวิทยุแล้วก็จะเป็นสวนตึกวันแบงคอก
ทางนี้แม่นบ่ที่ว่าเราเคยไปแม่นบ่
แม่ตึกวันแบงคอก
อ๋อ
อยู่บนถนนพระราม 4
ป๊าดผู้ก็อยากขึ้นไปหม้องหั้นน่ะ ป๊าดคนหลายแฮงพี่น้อง ป๊ามุมไหนก็คือสวยหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่
มาเล่นสวนลอยฟ้าทุกคน อยู่ห้างเปิดใหม่สวยมาก ใครไม่เคยมาต้องลองมา
แสดงว่าต้องมีคนอิจฉาน้องน้ำเนี่ย
ใครไม่เคยมาต้องลองมานะคะ สวยแฮงพี่น้อง
ต้องมีคนอิจฉาสาวลาวเนี่ย
โอ้ยแน่นอน บ่ได้มาบ่มีไผมากรุงเทพได้ง่ายๆเด้อจ้า
โอ้โห
อุ๊ยคืองามแท้หนอ สวยแท้หนอ
อ่าฮะ
น้ำตกสวยแฮง งามแฮงทุกคน
งามบ่
งามมาก เจ้าฮู้บ่ต้นอิหยังนี่
โอ้ตะกบ
หมากลิ้นฟ้าเด้อนี่หมากลิ้นไม้อุ๊ยนี่สวยเนาะ
ต้นไม้นี่คือเป็นต้นไม้พื้นบ้านไทย 100% เลยนะ
สวยมากวิวทุกคน วิวสวยแฮงทุกคน อยู่ห้างเปิดใหม่ มากมีใครเคยมาหรือยัง เฮาก็เป็นครั้งแรกเด้อที่ได้มา สวยแฮงพี่น้องเอ้ย สวยแท้สวยว่า ว้าวเป็นสวนลอยฟ้าเนาะเบิ่ง สวยอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งแม่ค้าขายโรตีเด้อพี่น้อง สวยมาก แต่กี้คิวยาวๆเดะเดี๋ยวนี้คิวบ่ค่อยยาวปานใด มีก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่
มี
โอเคโอเค
จะว่าอยากกินวะ ที่นี่โอ้ มันสินั่งหาตัว เพราะว่า ขายแม่ค้าด้วยอ่ะ
ใช่อยู่
โอ้
ที่ร้านนะคะให้อร่อย customer เลย อะไรนะ อันนี้กินนี่สองอันกินนี่ใส่กล้วยอย่างเดียว
แป๊บนึงก่อนไม่รู้
โอ้ยเหลือจาก30
อายคนนะ จะ
ไม่กินนี่
You have an egg on yours? You have egg on yours?
น่า
No. You're not like egg. No.
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
Ah.
อันนี้น้ำตาลน้อยค่ะ
Do you have one as well? Two. Two, yeah.
น้ำตาลน้อยค่ะ เดี๋ยวรออีกหนึ่งอันนะคะ
ข้าวเปล่า
โอเค 70จ้ะ
70.
อ๋อค่ะ
You hold that, please. Thank you.
สวยแล้วก็ว่าอ้วนๆด้วย
จ้าค่ะ เนยมาจาก ของลูกค้าใส่ไข่นะคะ เอาม้วนหรือว่าหั่นจ๊ะ
เอา เอาม้วนก็ได้ค่ะ
ม้วนนะคะ
Yeah.
หั่นกินเลย
หั่นที่หนึ่งแล้วก็ม้วน ที่หนึ่งค่ะ
Oh, little boy. Is that son?
ใช่ใช่
ถ้าใส่ด้วยด้วยไข่ด้วยเท่าไหร่ ไหมฮะ
Little boy
50ค่ะ อร่อยนะ
เออ ถามเราต้องซื้อนะแม่ค้าใช่ไหมคะ
เอาไม่ไหม้นะ แม่ค้า เอาไม่ไหม้นะ
สวยพี่น้อง ถ้าจะเอาไปฝากเราเนาะ เอาไปฝาก ขนาดเอาอันหนึ่ง
ใส่ไข่ม้วนสองอันเนาะ
ค่ะแล้วก็ของพี่เขาใส่กล้วยนะคะ
ใส่กล้วยใส่ไข่นะ
ค่ะ
นมน้ำตาลปกตินะคะ
น้ำตาลไม่ต้องนะผม